ผู้ชมบ้านไหนมีลูกสาวก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ถ้าบ้านไหนมีลูกสาวสวยเหมือนบ้านคุณพลอยเนี่ยโอ้โหต้องทำใจเลยนะ
เออ เอาละยากแล้ว
ยากเลยเพราะว่าอะไรกลัวหนุ่มๆจะมาจีบคุณผู้ชมค่ะเหมือนบ้านพี่พีท
นี่ไง
ทองเจือนี่แหละลูกสาวน้องเซย่า-น้องมิย่าเสน่ห์แรงหนุ่มๆรุมจีบเพียบแต่ห้ามมีแฟนนะ
พ่อเขาดุเหรอ
นอกจากพ่อแล้วก็น้องชายดุกว่าค่ะ บอกเลยค่ะลูกสาวคนกลางบ้านพี่พีท ทองเจืออย่างน้องมิย่านะเพิ่งจัดงานวันเกิดครบรอบ 18 ปีไปถือว่าเป็นงานในฝันของน้องเลยค่ะก็มีเพื่อนมาร่วมงานเยอะมากเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่ซึ่งงานนี้แอบแซวพี่สาวน้องเซย่าพี่ไม่มีของขวัญให้หรอแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นกำลังใจให้กันตลอดอันก็ดีที่สุดแล้วแต่ถึงจะโตเป็นสาวแล้วก็ห้ามมีแฟนนะเพราะว่าน้องชายสุดหล่อโรเตอร์นะหวงขั้นสุดเลยเรียกว่าหวงกว่าพ่ออีกคุณผู้ชม
เหมือนกันเนาะ
อุ๊ย
หนุ่มๆคนไหนเนี่ยอยากจีบต้องให้น้องชายสแกนก่อน Love me love my brother จ้า
นี่
ห่วงมากแบบห่วงกว่าป๊าอีกค่ะ ใช่ห่วงกว่าคุณพ่ออีก
ถ้าจะมีแฟนทำไงอะตอนเนี้ย
ทำใจค่ะ หนูกับมิยาเพิ่งปล่อยเพลงคู่ไปนะคะ ชื่อเพลงว่าดูดีๆ ค่ะ ก็ฝากไปฟังด้วยแล้วก็ดู MV ได้ทาง YouTube เลยค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะเซย่าเสื้อสีขาวนะเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์นะคะส่วนมิย่าก็เสื้อสีชมพู
เอาจริงๆนะดิฉันแยกไม่ออกทั้งที่น้องเขาไม่ใช่ฝาแฝดกัน
แต่เขาคล้ายกัน
แต่ละคนทัก
คล้ายกันมาก
คล้ายๆกันเป็นพี่น้องกันนะเนาะ
สรุปตอนนี้ห้ามมีแฟนนะมีดูผลงานใหม่ไปก่อนก็แล้วกันดูดีๆ
เพราะน้องชายห่วงมาก
ชื่อเพลงเหรอดูดีๆ
ใช่ชื่อเพลงดูดีๆ
อ่ะ